ถ้าคุณดูคลิปนี้นะคะ แล้วคุณเป็นเคสลูกค้าใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันเลย ลองฟังคลิปนี้ดูค่ะ เพราะว่าเคสนี้เนี่ยตัวลูกค้าก็อายุน้อยนะคะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าเคสเนี้ยน้องอายุเท่าไหร่ เคสนี้แฟมอายุเท่าไหร่คะปีนี้
23
23 ปีใช่ป่ะเคสนี้น้องอายุเพียงแค่
ครับ
23 ปีเท่านั้นเองทำงานอยู่แถวไหนคะ
ตอนนี้ที่ทำงานอยู่ราชบุรีไทรน้อย
ที่ทำงานอยู่ไทรน้อย แต่หน้างานอยู่ราชบุรีถูกไหมคะเคสนี้ค่ะ
ใช่ครับ
น้องทำงานหน้างานนะคะ อยู่ราชบุรี แต่ว่าเป็นพนักงานบริษัทอยู่ไทรน้อย เห็นบอกว่าเคสของเราอ่ะรับเงินสด
ครับ ใช่ครับ
มีประกันสังคมปะ
ไม่มีครับ
ไม่มีประกันสังคมด้วยมีแค่หนังสือรับรองเงินเดือนอย่างเดียว
ครับ ครับ
วันที่เดินทางมาหาพี่หน่อยแฟ้มมีอะไรมาบ้างบัตรประชาชน
มีบัตรประชาชนแล้วก็
ทะเบียนบ้าน
ครับ
หนังสือรับรองเงินเดือน
ใช่ครับ
statement มีมาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีมาใช่ป่ะเคสนี้นะคะ
ครับ
ถ้าคุณดูคลิปอยู่นะ เคสนี้น้องมีมาแค่3อย่างบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองเงินเดือนรับเงินสดประกันสังคมไม่มีอายุน้อยด้วยและที่สำคัญแฟ้มมีคนค้ำป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีมาคนเดียวเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ ครับ
มาคนเดียวไม่มีคนค้ำด้วยต้องบอกว่าด้วยจริงๆแล้วอาชีพแบบนี้เคสแบบนี้นะคะค่อนข้างยากลูกค้าหลายคนไปถามที่อื่นมาเฮ้ยจัดไม่ได้ต้องมีคนค้ำอายุน้อยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อายุน้อยคนค้ำต้องมีนะประกันสังคมต้องมีมานะ statement เดินบัญชีต้องมีมานะแต่เคสแฟ้มที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลยมาหาพี่หน่อยมีแค่3อย่าง
ใช่ครับ
และเห็นบอกว่าแฟ้มติดตามพี่หน่อยมาสักพัก
ครับ ปีกว่า
ปีกว่าแล้วใช่ไหมก็คือตั้งใจว่าเฮ้ยถ้าอยากออกรถเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องออกที่นี่
ใช่ครับ
คิดไหมว่าอยากไปที่อื่น
เคยไปแล้วเขาปฏิเสธมาครับ
อ๋อเคยไปมาแล้วแล้วเขาว่าไงอ่ะ
ครับ ก็บอกว่าน่าจะไม่ผ่าน
น่าจะไม่ผ่าน
ก็เลยตัดสินใจมาหาพี่หน่อยเลยครับ
ก็เลยตัดสินใจมาหาพี่คือไปถามที่อื่นมาก่อนก็เลยพอไปถามเสร็จปุ๊บมาเจอคลิปก็เลยศึกษาคลิปจากพี่หน่อยแล้วก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยที่นี่ดีกว่าเพราะเคสแบบเราเลยก็ออกได้ถูกไหมแต่ตอนที่น้องไปที่อื่นมาเนี่ยก็ไม่น่าผ่านอยู่แล้วค่ะคนค้ำไม่มีประกันสังคมไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนไม่มีอะไรเลยหนังสือรับรองเงินเดือนมีแต่ว่าไม่มีเงินเดือนบัญชีคือเอกสารน้อยมากแล้วก็ความมั่นคงชัดเจนก็น้อยมากทำให้หลายๆเต็นท์ปฏิเสธแต่พอมาเจอพี่หน่อยปุ๊บเคสแบบนี้ค่ะพี่หน่อยบอกเลยว่าทำได้น้องก็เลยตัดสินใจเดินทางเข้ามาหาพี่หน่อยให้พี่หน่อยช่วยงานให้แล้วระหว่างจัดไฟแนนซ์ก็มีอุปสรรค
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมคะมีส่วนของเรื่องเงินดาวน์ไม่พอด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับ
แล้วพี่หน่อยให้การช่วยเหลือเป็นยังไง
ก็ดีครับ ลด
ให้หมดเลย
ทุกอย่าง ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถามว่าถ้าไม่เจอพี่หน่อยแฟมคิดว่าแฟมจะได้รถไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะว่า
มันเอกสารอะไรก็ไม่ครบสักอย่าง
เงินดาวน์ด้วย
เงินดาวน์ก็ไม่พอด้วย
ไม่พอด้วยแต่พี่หน่อยตัดสินใจ
ใช่ครับ ให้
ทำให้หมดเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอยากให้ลูกค้าฟังเคสไหนที่คุยกับพี่หน่อยแล้วนะคะถ้าเราตั้งใจจะช่วยเนี่ยบอกเลยว่าช่วยจริงๆช่วยสุดจริงๆอย่างเคสแฟมเนี่ยส่วนลดไปเลย
ใช่ครับ
3-4 หมื่นบาทถูกป่ะคือลดราคาให้เห็นเลยเงินดาวไม่พอมาคุยกันพี่ผมเงินดาวไม่พอผมเงินเท่านี้จริงๆตรงไหนติดตรงไหนมาคุยกับพี่หน่อยยินดีให้คำปรึกษาแน่นอนค่ะและแฟมคิดว่าที่เจอในคลิปที่บอกแบบนี้พี่หน่อยช่วยลดเงินดาวคนค้ำไม่มีตอนแรกที่ดูคิดว่าเป็นหน้าม้าไหม
ใช่ครับ ก็คิดว่าเป็นเชลที่มาเรียกลูกค้า
เรียกลูกค้าหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพอตัวเคสแฟ้มเองเจอกับตัวเองอะ
ก็
รู้สึกยังไง
ดีใจครับที่พี่หน่อยช่วยทุกอย่างจริงๆครับช่วยจนได้รถคันแรกของชีวิตนะ
<laughs> ต้องบอกว่าหลายๆคนก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยอะเงินดาวก็ไม่พอถ้าเป็นเคสอื่นที่อื่นก็อาจจะทิ้งเคสแฟ้มไปแล้วตั้งแต่แฟ้มบอกว่าพี่ผมไม่เอาแล้วเงินดาวไม่พอถูกป่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่เราก็กลับมาช่วยกันใหม่อีกรอบหนึ่งสุดท้ายได้รับรถสมใจที่พี่หน่อยมาอัดคลิปวันนี้ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นหนึ่งอีกเหตุผลความประทับใจถ้าคุณมีปัญหาคุณอยากจะออกรถติดตรงไหนลองคุยกันดูก่อนถ้าช่วยได้พี่หน่อยก็ช่วยเต็มที่อยู่แล้วนะคะแต่เคสไหนถ้าช่วยไม่ได้เราก็จะแจ้งลูกค้าตรงๆจะไม่ให้ลูกค้าเสียเวลานะคะแล้วก็ใครที่ดูคลิปพี่หน่อยช่องนี้นะคะฝากกดติดตามกด
ครับ
Subscribe ไว้ด้วยเผื่อพี่หน่อยมีคลิปดีๆมีข้อมูลดีๆหรือมีเคสลูกค้าที่มันดูแล้วเป็นไปไม่ได้เนี่ยแต่จัดผ่านได้เนี่ยคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งคนในนั้นที่มายืนพูดอยู่ตรงนี้เพราะแฟ้มเองตอนแรกก็ดูพี่หน่อยจากใน YouTube ก็เห็นคนอื่นยืนพูดมากมายพอวันนี้มายืนพูดเองก็ตื่นเต้นนิดนึงถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ตื่นเต้นครับ ครับ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จเรียบร้อยค่ะเต็นท์พี่หน่อยนะคะชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์แล้วก็ย้ำนิดนึงว่าตัวพี่หน่อยเองเป็นเจ้าของเต็นท์นะคะไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่นายหน้าเพราะฉะนั้นมีอะไรคุยกับพี่หน่อยโดยตรงได้เลยนะคะร้านพี่หน่อยเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทำการทุกวันไม่มีวันหยุดอยากเข้ามาวันไหนโทรหาพี่หน่อยได้แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกเดินทางมาไม่สะดวกเดินทางขึ้นมาทำเรื่องสามารถส่งเอกสารให้พี่หน่อยประเมินเบื้องต้นได้ก่อนพี่หน่อยยินดีส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้คุณถึงบ้านได้เลยค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรามีบริการหลังการขายมีบริการให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดมากมายใครสนใจสามารถโทรหาหรือโทรสอบถามเอาข้อมูลกับพี่หน่อยเบื้องต้นเพื่อไปตัดสินใจได้ก่อนนะคะแล้วก็เหมือนเดิมทุกคลิปแหละใครที่ดูคลิปก็จะรู้ว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยจะให้แฟ้มพูดสักนิดนึงว่า มาซื้อรถกับพี่หน่อยแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้รับการดูแลประทับใจแบบไหนบ้างเอาจากใจเลย
ก็ ดีใจครับดีใจมากเลยที่พี่หน่อยช่วยทุกอย่างครับ ดันจนได้รถ ไปใช้ครับ
ผ่อนเดือนเท่าไหร่
ผ่อนเดือน 4,600 ครับ
4,600 เท่านั้นเองค่ะวีโก้แชมป์นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเครื่องเบนซินต้องแจ้งก่อนนะคะเดี๋ยวลูกค้าเข้าใจว่าเฮ้ยวีโก้ดีเซลผ่อน 4,000 ไม่ใช่คันนี้เครื่องเบนซินแต่ก็ผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองไม่หนัก
ใช่ครับ ไม่หนักเกินไปครับครับ
ไม่เหนื่อยถูกไหมคะผ่อนสบายๆใช่ไหมคะอะไรแถมได้แถมให้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ฝากลูกค้าไว้นะคะใครจะมาเป็นลูกค้ากันเหมือนน้องแฟ้มแบบนี้ก็โทรหาพี่หน่อยได้เลยสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยแล้วก็ตัวน้องแฟ้มขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ